แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมกรุบกรอบจากแผ่นตอติญ่าค่ะ สำหรับตอติญ่าวันนี้ที่ใช้ก็จะทำจากข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ หรือว่าใครจะใช้ตอติญ่าแบบอื่นทั่วไปได้เลย ตัวนี้เขาก็จะทำจากข้าวโพด 100% เลยนะคะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจ อันนี้ได้มาจากในกลูเม่ของเดอะมอลล์นะคะ เพื่อนสามารถไปหาดูได้ เราไม่แน่ใจว่าที่อื่นมีขายไหม แผ่นมันก็จะแข็งๆนิดนึงนะก่อนอื่นนะ เราจะทาน้ำมันลงไปสักเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อที่จะให้เวลาโรยเครื่องปรุงเนี่ยมันเกาะดีนั่นเอง เราจะโรยเกลือลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มเนาะ ตามด้วยอันนี้กระเทียมผง พริกไทยป่นค่ะ แล้วก็เป็นปาปริก้านะคะ จะไม่ใส่ก็ได้นะ ทาให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นก็นำไปหั่นเป็นชิ้นตามชอบเลยค่ะ จะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วแต่เลย สำหรับแผ่นนี้ไม่ต้องทาน้ำมันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราใช้ซอสมะเขือเทศอย่างเดียวเลยค่ะ ทาลงไปให้ทั่วความหนาความบางของซอสมะเขือเทศแล้วแต่เลยค่ะ แล้วให้เรานำเข้าเตาอบนะคะเพื่อนเราใช้ไฟอยู่ที่ 150 องศาเปิดไฟบนล่าง ใช้เวลาอบประมาณ 15 นาทีหรือว่าจนกว่ามันจะกรอบนะคะ นี่เลยค่ะ อบออกมาแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้ มาชิมกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราทาซอสมะเขือเทศนะคะ อย่างเดียวเลยก็ได้นะ ซอสมะเขือเทศเขามีความอร่อยอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ มีความแข็งนิดๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เคี้ยวง่าย ส่วนอีกแผ่นนี้นะ เราก็ใส่เกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็พาสเล่อบแห้ง ที่เห็นเป็นแดงๆก็จะเป็นพริกป่นเกาหลีนั่นเองค่ะ จะใส่อะไรก็ได้นะ เครื่องปรุง แต่ว่าขอให้มีเกลือนะคะ จะได้มีรสชาติเนาะ สามารถกินแทนขนมกรุบกรอบได้เลยนะคะเพื่อนๆเราว่ามันก็น่าจะดีอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ได้ทอดไงน้ำมันก็มีแต่ไม่เยอะ หรือว่าจะเอาไปกินแทนเกี๊ยวก็ได้นะ ใส่ในพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ลองดูค่ะ